สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับโสเลนะครับวันนี้โสเลก็จะมาอัปเดตรถตู้สายสุรินทร์ศีขอรัตนะนะครับสาย 440 นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา อัปเดตรถตู้สุรินทร์ศีขอรัตนบุรีนะครับผมนะครับรถตู้เส้นนี้นะครับผมก็จะเริ่ม เที่ยวแรกนะครับ6:40 จนถึง 5:40 นะครับผมก็จะ ออกทุกๆ40 นาทีนะครับผมออกทุก40 นาทีนะครับ รถจะจอดที่ชานชาลาช่องที่18นะครับผมจอดชานชาลาที่18นะครับราคาค่าโดยสารจากสุรินทร์ไปรัตนบุรี50 บาทนะครับผมก็ใช้เวลาในการเดินทาง1 ชั่วโมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ ออกทุก40 นาทีนะครับผมก็เปิดให้บริการวิ่งทุกวันนะครับผมตรงนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ มาซื้อตั๋วได้ที่รถตู้โดยสารนะครับผมช่องที่18นะครับหรือไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้ที่ช่องทางของช่องบัสทัวร์บายโสเลได้เลยนะครับผมตรงนี้ทางโสเลก็จะหาข้อมูลมาให้กับ FC นะครับผมนะครับผมนี่ก็เป็นรถตู้สาย สุรินทร์ศีขอรัตนบุรีนะครับ เริ่มวินแรก 6:40 นะครับผมจนถึง 5:40 นะครับผมรถจะ ออกทุกๆ40 นาทีนะครับผมจากชานชาลาที่18นะครับราคาเริ่มต้นที่30 บาทนะครับศีขอรภูมิแล้วก็ไปรัตนบุรีนะครับผมนะครับผมท่านใดที่จะเดินทางในเส้นทางนี้นะครับก็มาซื้อตั๋วได้เลยนะครับช่องที่18ที่บขส.สุรินทร์ของเรานะครับผมนะครับผมก็วันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถตู้ในเส้นทาง440นะครับยังไงก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องโสเลด้วยนะครับผม นะครับผมนี่นะครับรถตู้กำลังจะออกพอดีเลยนะครับผม นะครับผม